ท่ามกลางความเร่งรีบในสังคมเมืองทุกวันนี้ กาแฟดำได้กลายเป็นเครื่องดื่มประจำวันของคนรุ่นใหม่ที่รักสุขภาพ เพราะให้พลังงานแทบเป็นศูนย์แต่ให้คาเฟอีนที่ช่วยกระตุ้นสมองและความสดชื่น ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากข้อมูลของ Harvard School of Public Health ระบุว่าผู้ที่ดื่มกาแฟดำวันละ สอง แก้ว มีความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานชนิดที่ สอง ลดลงถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วกาแฟดำกินคู่กับอะไรได้หุ่นเป๊ะสุด Healthy Talk by Lee จะเล่าให้ฟัง อ่ะ เรามาดูกาแฟดำประกอบด้วยอะไรบ้าง กาแฟดำคือ Black Coffee ประกอบด้วยกาแฟที่สกัดด้วยน้ำร้อน หรือน้ำเย็นและไม่มีการเติมส่วนผสมอื่น ๆ เลย อ่ะ หัวข้อปริมาณแคลอรี่ กาแฟดำนะคะ โดยทั่วไปมีแคลอรี่ประมาณ สองถึงห้า แคลต่อน้ำ แปด ออนซ์ หลายท่าน หลาย เอฟ ซี อยากเพิ่มแคลในกาแฟดำง่ายๆ ทำได้ง่ายมากเลย ถ้าเติมน้ำตาล หนึ่ง ช้อนชา เพิ่มแคลอีก สิบหก แคล ถ้าเติมครีมอีก หนึ่ง ช้อนชา เพิ่มแคลอีก ห้าสิบ แคล แล้วถ้าเติมนม หนึ่ง ช้อนชา เพิ่มแคลอีก ยี่สิบ แคล แล้วถ้าเพิ่มทุกข้อที่กล่าวมา ก็นำมาบวกกันไปเลย มาถึงหัวข้อที่ว่าดื่มกาแฟดำคู่กับอะไร ดีต่อสุขภาพมากขึ้น หุ่นเป๊ะขึ้น หุ่นปังมากขึ้น หนึ่ง ดื่มกาแฟดำคู่กับอะโวคาโด ช่วยเพิ่มพลังงานและกระตุ้นการเผาผลาญอะโวคาโดจะเพิ่มส่วนผสมที่ลงตัวในการเพิ่มไขมันดี ช่วยรักษาระดับพลังงานและลดความอยากอาหารระหว่างวัน ข้อ สอง ไข่ต้ม เมื่อเรานำมากินคู่กับกาแฟดำสามารถนะคะ ช่วยเพิ่มสมาธิและปรับปรุงประสิทธิภาพในการออกกำลังกาย และทำให้เรารู้สึกอิ่มได้นานถึง สองถึงสาม ชั่วโมง สาม โยเกิร์ต เป็นตัวเลือกของในอาหารเช้าหรืออาหารว่างเราอาจเพิ่มโรยเมล็ดเจีย เพื่อเพิ่มใยอาหารก็ได้นะคะ และเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ ทานคู่กันปั๊บช่วยคุมหิวได้ตลอดเช้า สี่ ถั่วธัญพืช เมื่อเรานำมากินคู่กับกาแฟดำจะช่วยคุมความหิว และให้สารอาหารที่จำเป็น ซึ่งช่วยส่งเสริมการเผาผลาญที่ดีต่อสุขภาพ การที่เรากินถั่วและเมล็ดธัญพืชสักหนึ่งหยิบมือ กับกาแฟดำในตอนเช้า ถือเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการคุมพลังงาน และลดความอยากอาหารได้ดี ห้า สุดท้ายนะคะมะเขือเทศ เมื่อเรานำมากินคู่กับกาแฟดำจะช่วยกระตุ้นการเผาผลาญพลังงาน ช่วยระบายอย่างธรรมชาติได้เยี่ยมยอด ลดความอยากอาหาร แถมมะเขือเทศยังอุดมไปด้วยวิตามิน และสารต้านอนุมูลอิสระ หรือ เอฟ ซี หลายท่านก็ดื่มกาแฟดำใส่น้ำมะเขือเทศ ก็เป็นเครื่องดื่มที่ไม่เพียงให้ที่รสชาติอร่อยสดชื่น แต่ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วยในการระบายได้อย่างแม่นยำ